แล้วครับแม่ค้าเดี๋ยวช่วยเปิดหน้าแล้วก็ บอกว่าร้านชื่ออะไรอยู่ที่ไหน
โอเคค่ะ ร้านเลอดังติ่มซำนะคะตั้งอยู่ที่อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาร้านอยู่ติดกับธนาคารกรุงไทยนะคะ เวลาละ
เบอร์โทรศัพท์
โอเคเบอร์โทรศัพท์0954390408ค่ะ
อยู่ร้านอยู่ติดกับ
ธนาคารกรุงไทยค่ะ
สาขาสทิงพระ
สาขาสทิงพระค่ะ
นะของที่ให้มา ก็จัดหนักทีเดียวครับ นะ ก็คงไม่ต้องให้ดูทั้งหมดเนาะ เอาละครับ เพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมครับ ร้านเลอดังเนาะ สทิงพระ มาดูอันนี้ผมไปทานประจำแต่ว่าบอกเพื่อนๆว่ามันไม่ได้สวยงามเนาะวันนี้ถามว่าทำไมถึงต้องมานั่งตรงนี้เพราะว่าเราใช้วิธีการสั่งแล้วมาทานที่บ้านฉะนั้นผมก็ต้องมาทดสอบที่บ้านเหมือนกันเนาะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองเนาะ เอาละครับ ก็มี ไข่ เนาะมีตับมีหมู สับ ก็โอเคไม่เลวเลยทีเดียวนะหอมกรุ่นทีเดียว นะ รสชาติดีครับ อันนี้เป็นเกาเหลา นะของที่ให้มา ก็จัดหนักทีเดียวครับ นะ ก็คงไม่ต้องให้ดูทั้งหมดเนาะ เอาละครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นเต็มๆก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ แล้วบอกว่าผม ไปทานที่ร้านเขาอยู่ประจำอยู่แล้วนะก็ให้เห็นประมาณนี้แล้วกันครับ ก็อย่าลืม แวะ รับประทาน นะพิกัดอยู่ที่ ใกล้กับหรือติดกับธนาคารกรุงไทยสาขาสทิงพระ นะครับ โอเคฝากร้านด้วย เพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพามาแนะนำร้านติ่มซำเลอดัง หน้าอำเภอสทิงพระติดกับธนาคารกรุงไทย ก็ของเขาถือว่าร้านสะอาดและคุณภาพดี นะครับก็ลองเพื่อนๆ เข้ามาอุดหนุนแล้วก็พิสูจน์ดูนะครับว่าโอเคแล้วถูกปากถูกใจขนาดไหนนะฮะ channel ร้านอาหารยกนิ้ว เช่นเคยครับพาเพื่อนๆมารู้จักแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจ นะครับ มีลูกค้าถึงต้องมาซื้อของเรา
อ๋อของเรานะคะเป็นสูตรน้ำจิ้มโบราณนะคะของทางครอบครัวเลยของเราทำเองน้ำจิ้มของเราเนี่ยก็คือ ทำตั้งไฟอะค่ะ สดทุกหม้อทำเองเราไม่ได้ซื้อน้ำจิ้มสำเร็จรูปนะคะแล้วก็ทางร้านเราเนี่ยก็คือมีมาร้านเราเนี่ยก็คือมีได้ทานทุกอย่างเลยหมายถึงว่ามีติ่มซำหลากหลายหน้าแล้วก็มีโจ๊กหมูบ๊ะกุเต๋ต้มเลือดข้าวสวยไข่กระทะไข่ลวกแล้วก็บางฤดูกาลก็จะมีน้ำพวกน้ำผลไม้ตามฤดูกาลด้วยอะค่ะ
มีผักแหนมบริการด้วย
มีค่ะผักสดมีบริการค่ะ
แป๊บเดียวค่ะ